เอาเลยครับทุกท่านครับลำดับต่อไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่แคนเชื่อว่าทุกคนรอคอยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ที่เราจะเริ่มต้นการประกาศผลรางวัลในช่วงแรก โดยในช่วงนี้ครับเป็นรางวัลสำหรับการแข่งขันประกวดคำขวัญ เพื่อแสดงความคิดสร้างสรรค์ในโอกาสที่ไทยนั้นร่วมเป็นเจ้าภาพในการ GSSD Expo 2022 นะครับ โดยเรานั้นได้เปิดโอกาสให้คนที่สนใจส่งคำขวัญเข้ามาภายใต้หัวข้อก็คือ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือใต้ใต้และไตรภาคี ในการฟื้นฟูการพัฒนาที่ยั่งยืนจากผลกระทบของสถานการณ์โควิด -19 และตอนนี้ทุกท่านครับ ผลการตัดสินทั้งหมดอยู่ในมือผมแล้วครับ ซึ่งวันนี้เราได้นำตัวอย่างคำขวัญที่ผ่านการคัดเลือกมาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับ Ladies and gentlemen, the moment we have been waiting for the finally here. We are going to announce winners of slogan contest. We are going to display top 10 entries. เชิญดูได้เลยครับ นี่ฮะต้องบอกได้เลยนะครับว่าคำขวัญที่ส่งเข้ามาแต่ละคนเลือกยากมากครับ ดีทุกคนจริงๆนะฮะทุกคนตั้งใจแต่งออกมาเพื่อให้สอดคล้องกับหัวข้อของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้การที่เราโชว์อยู่บนนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนแต่อย่างใด เอามาให้ดูก่อนเฉยๆครับ ไม่ได้เรียงนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ดูผ่านๆแต่ละอันเนี่ยบางคนแต่งมามีสัมผัสคล้องจอง บางคนแต่งมาเป็นกรแปดก็มีเหมือนกัน น่าสนใจทุกอันนะฮะ นี่แหละครับ ต้องบอกเลยครับว่าแต่ละคำขวัญนั้นน่าประทับใจมากๆ แล้วก็มีความตั้งใจกันอย่างจริงจังมากๆจริง ๆ นี่ฮะโอ้จัดเต็มเหมือนกัน เอาเลยครับ รางวัลในครั้งนี้ที่เราจะประกาศการคัดเลือกมาเยอะมากนะฮะ เหลือสุดท้ายเพียง 6 รางวัลเท่านั้นนะครับ There are six prizes for the slogan contest. I will announce the two complimentary prizes first. โดยแคนจะเริ่มการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชย ในประเภทคำขวัญกันก่อนนะครับ รางวัลชมเชยมีทั้งหมด 2 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1,000 บาท ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ นี่ฮะ ได้แก่ เอาเลยนะครับ คุณสโรชาสิริอักษรนะครับนี่ฮะ ซึ่งคำขวัญก็คือใต้ใต้ร่วมใจพัฒนาก้าวหน้าไตรภาคี ฟื้นฟูโควิดให้หายดี สามัคคีสู่อนาคตที่ยั่งยืนนี่ไม่ธรรมดาครับ ต่อเนื่องกันเลยครับ รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณภัคพงศ์อัฐประจงครับคำขวัญก็คือ ไตรภาคีใต้ใต้ร่วมใจสู้ภัยโควิด ฟื้นฟูชีวิตน้อมคิดพอเพียง พร้อมเพียงทั่วหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืน ยินดีด้วยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะครับ ในประเภทคำขวัญ ซึ่งได้รางวัล 2,000 บาท มีทั้งหมด 2 รางวัลนะครับ ท่านแรกครับ ได้แก่ คุณชนทิชาพันถาวรนาวินครับคำขวัญก็คือเศรษฐกิจพอเพียงไทยเชื่อมสายใยใต้ใต้ไตรภาคีปรับเปลี่ยนแนววิถีสดุดีความยั่งยืนครับ เอาละครับต่อเนื่องกันเลยนะฮะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2คนต่อไปผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณทิติยาพรพิมพ์วันครับ คำขวัญก็คือใต้บทบาทความร่วมมือที่เข้มแข็งใต้พลังขับเคลื่อนแรงแข่งปัญหาไตรภาคีพร้อมฟื้นฟูชูปัญญาพัฒนาด้วยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงครับ ยินดีด้วยนะครับ เอาละครับต่อไปครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศคำขวัญอันดับที่1นะครับซึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นั้นจะได้รับรางวัลมูลค่า 10,000 บาท ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณเกรียงไกรห้องเฮงเสงครับนี่คำขวัญยาวนะฮะ GSSD Expo 2022 มหกรรมเพื่อนผองเพื่อนน้องพี่ความร่วมมือใต้ใต้และไตรภาคีบนวิถีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาไปด้วยกันอย่างยั่งยืนหลังฟื้นคืนจากโควิดลดความเสี่ยงประสานกายผนวกใจมาร้อยเรียงไทยพร้อมเพรียงเป็นเจ้าภาพกันทุกคนครับไม่ธรรมดาครับ ยินดีด้วยนะครับ เอาละครับมาถึงรางวัลสุดท้ายของประเภทคำขวัญนะครับนั่นก็คือรางวัลชนะเลิศการแข่งขันประกวดคำขวัญในโอกาสที่ไทยนั้นร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงาน GSSD Expo 2022 ซึ่งจะได้รับรางวัลมูลค่า 20,000 บาทนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ นี่ฮะคุณศักดิพัฒน์ศรีสำริดผลครับ คำขวัญก็คือใต้ใต้ไตรภาคีสมานฉันท์ก้าวสู่ฝันที่ยั่งยืนพลิกฟื้นเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด -19 บรรลุเป้า SDGs ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงครับ ยินดีด้วยนะครับ นี่ฮะ เอาละครับในโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านอธิบดีอุรีรัตน์เจริญโตครับอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ I would now like to invite Mrs. Urirat Charoento, Director General of TICA, to deliver her congratulatory remarks.
Excellencies, distinguished participants, it is my great pleasure to be here with you today. Thank you for your presence and for joining us in congratulating the winners of the competition. สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลการประกวดคำขวัญในครั้งนี้ด้วยค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมส่งผลงานเข้ามาร่วมแข่งขันนะคะ กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างการรับรู้และมีส่วนร่วมเพื่อเปิดตัว Thailand Virtual Exhibition ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าภาพร่วมของประเทศไทย ในการจัดงาน GSSD Expo 2022 เท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ทุกท่านได้เรียนรู้ และตระหนักถึงบทบาทงานด้านการพัฒนาระหว่างประเทศของไทย ผลงานทุกชิ้นที่ส่งเข้ามาประกวดล้วนมีคุณภาพ แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ ร้อยเรียงเรื่องราวให้เป็นคำขวัญที่ไพเราะ คล้องจองกัน เป็นความภูมิใจของคณะกรรมการตัดสินที่เห็นผลงานดีๆ แต่ก็สร้างความลำบากใจให้แก่พวกเราคณะกรรมการตัดสินพอสมควรค่ะ ท้ายที่สุดนี้เราก็ได้คัดเลือกผลงานที่ตรงกับหัวข้อการจัดงานที่ไทยร่วมเป็นเจ้าภาพ และตรงกับหลักเกณฑ์การตัดสินมากที่สุดแล้วค่ะ ในโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีและชื่นชมทุกท่านอีกครั้ง และขอมอบรางวัลค่ะ
เอาละครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นอย่างสูงนะครับ นี่ถ้วยรางวัลครับได้เวลานะครับตอนนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมกันรับรางวัลนะครับได้เลยฮะ แล้วก็เดี๋ยว ให้ได้ถ่ายภาพร่วมกันสักหน่อยครับ ยิ้มแย้มนะฮะยิ้มแย้มยินดีด้วยนะครับ แต่ละคนไม่ธรรมดานี่ แหมบางคนนี่ต้องมีไฟยิงนิดนึงนะหน้ามืดไปนิดนึง หยอกๆนะฮะ เอาละครับสำหรับท่านที่พลาดรางวัลใหญ่ไปไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในครั้งนี้ทางคณะกรรมการของเราเล็งเห็นแล้วว่าแต่ละคนที่ส่งเข้ามาทุกคนมีความตั้งใจครับแล้วก็ส่งเข้ามาได้ดีจริงๆเพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะมอบเป็นของที่ระลึกเพิ่มเติมให้กับผู้ที่ส่งมาประกวดทุกคนนะครับคนที่ได้รับคัดเลือกทั้งหมด80อันดับซึ่งเดี๋ยวทีมงานก็จะติดต่อไปแล้วก็จะส่งของที่ระลึกไปให้ทุกท่านนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงต่อไปนะครับผมว่าเดี๋ยวเรามาคุยกับคนที่ได้รางวัลชนะเลิศกันสักนิดนึงดีกว่านะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณศักดิพัฒน์ครับ สวัสดีครับคุณศักดิพัฒน์ได้ยินไหมฮะ เช็คก่อนว่าเปิดไมค์ได้ยังฮะ คุณศักดิพัฒน์ได้ยินแคนไหมครับตอนนี้ ได้ยินใช่ไหมครับโอ้โหแต่ผมไม่ได้ยินคุณศักดิพัฒน์เลยนะฮะ คุณศักดิพัฒน์ครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยินไม่เป็นไรครับผมอยากให้คุณได้หน้าจอนานๆพยักหน้าเอาก็ได้เดี๋ยวผมถามให้ นะฮะ คุณศักดิพัฒน์ วันนี้ดีใจไหมฮะได้รับรางวัลชนะเลิศไปครับ นี่ไงพยักหน้าดีใจผมบอกแล้วนะฮะ ยากไหมครับกับการที่เราคิดคำขวัญนี้ขึ้นมาครับ ยากเหมือนกันใช่ไหมฮะไม่ธรรมดานะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนื่องด้วยเทคนิคขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเราอยากให้เห็นโฉมหน้าของผู้ที่ชนะนานๆนะครับยังไงวันนี้แสดงความยินดีด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณศักดิพัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนที่อยู่ในซูมของเราตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับนี่แหละฮะ That is the winner of the slogan contest. Please join us in congratulating them once again นะฮะขอแสดงความยินดีกับคุณศักดิพัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละฮะเรียบร้อยครับ มาถึงเวลาที่เราต้องลุ้นกันต่อกันแล้วครับขอพาทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญก็คือผลการประกวดภาพถ่ายบอกเล่าประสบการณ์และก็เรื่องราวรูปภาพพร้อมด้วยคำบรรยายหรือว่าจะเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะครับหรือว่าถ่ายในประเทศหรือว่าอยู่ในกลุ่มความร่วมมือด้านการพัฒนาบอกเล่าประสบการณ์แล้วก็เขียนคำบรรยายที่น่าสนใจเป็นความทรงจำที่ดีในด้านต่างๆและตอนนี้ครับทุกท่านฮะผลการตัดสิน นี่ฮะอยู่ในมือผมแล้วครับนี่ฮะ Now, back to the competition. We will announce winners of the photo contest. First, let's take a look at all entries. เชิญดูได้เลยครับ ภาพถ่ายต่างๆที่ส่งกันเข้ามาประกวดนะครับ ซึ่งเรานะฮะได้คัดเลือกนะฮะมาทั้งหมด 50 กว่าผลงาน เป็นผลงานของใครบ้างนะฮะ เชิญดูกันได้ตอนนี้เลยนะครับ แคนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าภาพที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ เราไม่ได้เรียงตามผลคะแนนแต่อย่างใดนะฮะ ทุกอย่างนั้นเอาสุ่มมาเลยครับนี่ฮะต้องบอกว่าแต่ละภาพที่ส่งเข้ามาเป็นภาพที่มีความหลากหลายครับ ทั้งตัวภาพ เทคนิคในการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องราวต่างๆ แต่ว่าทุกอันนั้นล้วนน่าสนใจทั้งนั้น บอกได้เลยว่ากรรมการของเรานั้นลำบากใจมากครับ นี่ฮะเรียงให้ได้ชมกัน จากหลากหลายภาพครับ แคนจะบอกว่ารางวัลในวันนี้นะฮะเรามีให้เพียง 6 รางวัลเท่านั้นนะครับ There are six prizes for the photo contest. I will announce the complimentary prizes first. แคนจะเริ่มประกาศผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชย 2 รางวัลก่อนนะครับ ซึ่งจะได้รางวัล 1,000 บาท เริ่มต้นที่รางวัลชมเชยนะครับนี่ฮะซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลท่านแรกได้แก่ นี่ครับ คุณมูฮัมหมัดซาฟริซานมูซอนะครับ นี่คือภาพของเขาครับ ยินดีด้วยนะครับ นี่คือรางวัลชมเชยรางวัลแรกนะครับ เอาละครับ ต่อไปครับเป็นรางวัลชมเชย รางวัลที่2ครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณธนวัฒน์ทองจันทร์ครับ นี่ภาพสวยงามมาก เขียวขจีเลยฮะ <laughs> ยินดีด้วยนะครับ รางวัลต่อไปครับจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับจำนวน 2 รางวัลได้รับรางวัลละ 2,000 บาทนะครับ ซึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ประเภทภาพถ่ายรางวัลแรก ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ นายแพทย์ถาปนันท์มหิสนันท์ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณหมอครับ นี่ครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 คนต่อไปนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ นี่ครับ คุณเบญจวรรณรอดโรคะครับ โอ้โห ภาพนี้สวยมาก ยินดีด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับ โดยจะได้รับรางวัล 10,000 บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จากการประกวดภาพถ่ายพร้อมคำบรรยาย ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ นี่ครับ คุณมินแคนดังนะครับมิสเตอร์มินแคนดังนะฮะ congratulations เป็นชาวต่างชาติด้วยนะฮะ ส่งมาประกวดกับเราด้วยครับ เรียบร้อยนะครับเอาละครับ มาถึงรางวัลสำคัญ แล้วก็เป็นลำดับสุดท้ายของการประกวดภาพถ่ายพร้อมคำบรรยายนะครับ ก็คือรางวัลชนะเลิศนั่นเอง ซึ่งจะได้รับรางวัลมูลค่า 20,000 บาทนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ คุณสันเพชรจินดาทองครับ ว้าวแสดงความยินดีด้วยครับนี่ภาพนี้ดูเผินๆเหมือนจะธรรมดาแต่จริงๆแล้วมีพลังมากๆนะครับ สุดยอดนะครับ เอาละครับในโอกาสนี้นะครับแคนต้องขอเรียนเชิญนะฮะท่านอธิบดีกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ชนะการแข่งขันการประกวดภาพถ่ายด้วยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลการประกวดภาพถ่ายค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้ ภาพถ่ายที่ท่านส่งเข้ามาร่วมการแข่งขัน แสดงให้เห็นว่างานด้านการพัฒนาไม่ได้ไกลจากตัวท่านเลย และประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนช่วยส่งเสริมการพัฒนาในแง่มุมต่างๆ ทั้งภายในประเทศไทยและการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับต่างประเทศ ผลงานภาพถ่ายพร้อมคำบรรยาย บอกเล่าประสบการณ์ของแต่ละท่าน ผ่านเรื่องราวที่ได้พบเจอมาและความทรงจำที่ดีทำให้เห็นมุมมองที่น่าสนใจหลากหลายด้าน ทั้งในด้านวัฒนธรรม การศึกษา การสร้างมิตรภาพ ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกัน รวมถึงได้สอดแทรกมุมมองด้านการพัฒนาได้อย่างน่าสนใจค่ะ ซึ่งทำให้กรรมการต้องใช้เวลานานในการพิจารณา เพื่อให้ได้ผลงานที่เหมาะสมที่สุด ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ และขอมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวดครั้งนี้ค่ะ
นี่แหละฮะขอขอบคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงนะครับและนี่คือถ้วยรางวัลของเราฮะ แสดงความยินดีด้วยนะครับทุกท่านครับนี่ฮะ รับรางวัลกันเลยครับ และเดี๋ยวต้องขอให้ทุกท่านนะฮะถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะเรา capture เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ โอ้แต่ละท่านไม่ธรรมดาจริงๆครับฝีมือสุดยอดมากๆแล้วต้องบอกว่าแต่ละคนนะฮะที่ส่งผลงานเข้ามาเนี่ยสุดยอดทุกคนครับทางทีมงานของเราก็เลยตัดสินใจที่จะมอบของที่ระลึกเพิ่มเติมให้แก่ผู้สมัครที่ได้รับการคัดเลือกโดยทีมงานของเรานะครับแล้วเดี๋ยวจะติดต่อส่งของที่ระลึกเอาไปให้ด้วยนะครับ แต่ละคนไม่ธรรมดาครับ ขอพูดคุยกับเจ้าของภาพถ่ายที่ได้รางวัลชนะเลิศกันสักหน่อยนะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสันเพชรครับ สวัสดีครับคุณสันเพชรได้ยินแคนไหมครับตอนนี้ทางแคนยังไม่ได้ยินเสียงคุณสันเพชรนะครับ
สวัสดีครับ
เอาได้ยินแล้วครับ นะฮะอาจจะต้องรบกวนพูดเสียงดังนิดหนึ่งนะครับถามหน่อยครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะได้รางวัลชนะเลิศจากการประกวดในครั้งนี้ครับ
ตื่นเต้นและก็ดีใจครับและที่สำคัญคือภูมิใจที่ภาพถ่ายของผมได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผม
ครับ ถามถึงคอนเซปต์หน่อยฮะว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะถ่ายภาพนี้แล้วก็มันมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
ในฐานะที่เราเป็นคนในพื้นที่นะครับผมก็คือเราเห็นภาพเด็กๆพวกนี้เด็กชาวดอยนะครับผม ซึ่งเป็นเชื้อสายชาวกะเหรี่ยงนะครับ
ครับ
ก็เข้าไปคลุกคลีกับเด็กๆพวกนี้อยู่ ทุกวันทุกเดือนนะครับผม
ครับ
ก็เลยมีไอเดียที่จะ ถ่ายทอดภาพออกมาแบบนี้ครับผม
ซึ่งภาพนี้ถือว่าเป็นภาพที่ทรงพลังมากๆนะครับยังไงวันนี้แสดงความยินดีด้วยนะครับได้รางวัลชนะเลิศไปแล้วครับคุณสันเพชรครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับนี่แหละฮะสุดยอดครับภาพบางภาพดูเหมือนจะเป็นภาพธรรมดาแต่ว่าพอมันมาจากความรู้สึกจริงๆนะฮะทุกท่านมันเลยทำให้มันมีพลังที่สามารถถ่ายทอดออกมาให้กับผู้ที่ได้ดูได้นะครับและนี่คือผู้ชนะของเรานะครับ เอาละครับมาลุ้นกันต่อดีกว่าเพราะว่านี้ถึงช่วงเวลาสำคัญนะครับที่เราจะประกาศผลรางวัลใหญ่ประเภทสุดท้ายนั่นก็คือการประกาศผลการแข่งขันในประเภทคลิปวิดีโอนะครับ We have arrived at a big moment, which is announcing the winners of video clip contest. We have selected 8 entries from the first round. สำหรับการแข่งขันประเภทคลิปวิดีโอนะฮะเราได้เปิดโอกาสให้คนที่สนใจสร้างสรรค์ผลงานที่เชื่อมโยงกับหัวข้อหลักของงาน GSSD Expo 2022 ก็คือการส่งเสริมความร่วมมือใต้ใต้และไตรภาคีในการฟื้นฟูการพัฒนาที่ยั่งยืนของผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในมุมมองต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับโรคโควิด -19 การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเรานั้นได้คัดเลือกผลงานที่เข้ารอบมาแล้ว8คลิปด้วยกันซึ่งวิดีโอทั้ง8คลิปตอนนี้ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้ชมตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งครับเชิญชมได้เลยครับ
ถ้าขึ้นมาถึงที่นี่เด็กๆก็รอครูก็ดีใจค่ะ
School is one of those many institutions that help the students to mold and reach its full potential.
นี่คือคุณป้าเสรี คุณป้าอายุวัย 68 ปีแล้ว หลังจากเกิดโควิด คุณป้าก็มีพฤติกรรมแปลกๆขึ้นมา
ก็จุดเริ่มแรกก็คือเราวิถีชีวิตด้วยเราลำบาก เมื่อก่อนก็ลำบากนะ เราก็เห็นภาพคนช่วยชีวิตคนช่วยอะไรก็แล้วแต่เราก็มีความฝังใจว่า ถ้าเราพอมีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมบ้าง เราก็อยากทำตรงนี้
โควิดไม่ใช่ว่ามันไม่น่ากลัวนะ จริงอยู่ที่ว่าติดรักษาเดี๋ยวมันก็หาย แต่สภาพร่างกายเราแย่ลง หลายคนอาจจะคิดว่าฉีดวัคซีนแล้วมันจะดีขึ้น มีภูมิ ฉีดวัคซีนก็ติดได้นะคะ
สวัสดี เราชื่อตะวัน ใครๆก็เรียกเราว่าตะวันลูกชาวนา
คนไทยเราอยู่แล้ว มีพื้นที่เป็นของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเราทำเนี่ยมันจะได้ feel ป่าแคลิฟอร์เนียอะไรแบบเนี้ย เสร็จแล้วพอเวลาผ่านไปเราก็เอาไม้ตรงนั้นมาสร้างบ้านเราเอง เผลอๆถ้าเรามีไม้ให้บริษัท เขาให้สร้างให้เราไงฟรีๆด้วย แต่ถ้าระบบสังคมยังเป็นอย่างนี้อยู่ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนอะยังไงก็ไม่รอด แค่เศรษฐกิจพอเพียงสำหรับวัยรุ่นสมัยนี้มันไม่ได้ มันต้อง success ต้องเท่
เมื่อเช้านี้พี่ก็ประชุมกับหลายๆคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาบอกว่า ดรไปทำยังไงก็ได้ให้คนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขามีคุณภาพชีวิตที่ดี คิดแต่ฟุ้งเฟ้อไปไกลถึงสวรรค์นิมานเรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องคิดถึงการใช้ประโยชน์กับคนที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ให้เขาทำมาหากินได้ด้วย นี่คือ pain point ที่หนึ่งของประเทศไม่งั้นมันจะจนไม่รู้จบ
นี่แหละฮะตัวอย่างคลิปวิดีโอที่ส่งเข้ามาประกวดจะเห็นว่ามีความแตกต่างหลากหลายมุมมองนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหารวมถึงเทคนิคในการถ่ายทำด้วยนะครับเอาละครับครั้งนี้เรามีเพียง3รางวัลเท่านั้นนะครับ There are three prizes for the video clip contest. I will announce the second runner-up first. ผมจะประกาศจากผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2กันก่อนนะครับและตอนนี้ผลการตัดสินฮะ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มประกาศกันเลยนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ประเภทคลิปวิดีโอมีจำนวน1รางวัล จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 20,000 บาทนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ นี่แหละครับคุณภูมิธิดาวิทโยภาสครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับชื่อเรื่องก็คือพอเพียงสไตล์ Gen Z ครับ ดีใจเลยยินดีด้วยครับ เอาละครับลำดับต่อไปครับคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ประเภทคลิปวิดีโอนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1มีจำนวน1รางวัลครับจะได้เงินรางวัล 30,000 บาท เอาละฮะเรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ ได้แก่ คุณพัฒกรเครือเสนาครับโอ้ยินดีด้วยนะฮะนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ในรถใช่ไหม ยินดีด้วยนะครับนี่ฮะชื่อเรื่องก็คือผู้ให้ย่อมเป็นสุขนะครับ แล้วฮะแหมตื่นเต้นฮะตื่นเต้นเพราะว่าต่อไปครับคือรางวัลใหญ่ที่ทุกคนรอคอยรออย่างใจจดใจจ่อเพราะว่า เงินรางวัลมูลค่าสูงถึง 100,000 บาทครับ ใครจะคว้ารางวัลชนะเลิศในประเภทคลิปวิดีโอเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ รางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโออันดับที่1ฮะ ได้แก่ คุณดนุชแสงสง่าพงศ์ครับนี่ครับยินดีด้วยนะครับนี่ชะโงกหน้าเข้ามาเลยโอ้โห ชื่อเรื่องก็คือลุงสมพรอาสาที่ทำให้สังคมน่าอยู่ครับ ว้าวแสดงความยินดีด้วยนะครับและตอนนี้นะฮะขอเชิญทุกท่านรับรางวัลนะครับตอนนี้นี่ฮะถ้วยรางวัลก็อยู่บนหน้าจอของเราตอนนี้แล้ว แสดงความยินดีด้วยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริง ในโอกาสนี้เชิญทั้ง3ท่านถ่ายภาพร่วมกันสักหน่อยครับ นี่ฮะ นี่ยินดีด้วยครับ นี่โฉมหน้าของผู้ชนะของเรา ไม่ธรรมดาครับยินดีด้วยฮะแม่เสียดายเนาะเราต้องแบบถ่ายภาพกันแบบไม่ได้เจอตัวกันจริงๆ ไม่เป็นไรในแบบ virtual นะครับ เอาละครับในโอกาสนี้ผมคงขอเรียนเชิญท่านอธิบดีอุรีรัตน์นะฮะกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ We are going to hear words for congratulations from the Director General of TICA เรียนเชิญครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอในครั้งนี้นะคะ แต่ละคลิปวิดีโอต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควร เพื่อกลั่นกรองเนื้อหาวิเคราะห์ ตีความตามหัวข้อเรื่องที่กำหนด และเพื่อถ่ายทำเรื่องราวและตัดต่อให้สมบูรณ์ เห็นถึงความตั้งใจการใช้เวลาและความคิดสร้างสรรค์ของทุกท่าน ผ่านการนำเสนอผลงานที่ส่งเข้ามา หลายคลิปวิดีโอสะท้อนให้เห็นว่าสามารถนำไปต่อยอดความรู้ได้ อย่างเช่นการรับมือกับสถานการณ์โรคโควิด -19 การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทำให้เห็นอีกครั้งว่าการพัฒนาเป็นสิ่งใกล้ตัวเราทุกคน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสังคมและชุมชนได้ค่ะ ท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านติดตามชมงานด้านการพัฒนาของไทยใน Thailand Virtual Exhibition ซึ่งเปิดตัวในวันนี้ และมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน GSSD Expo 2022 ในเดือนกันยายนนี้ด้วยกันนะคะ ขอแสดงความยินดีและชื่นชมทุกผลงานอีกครั้ง และขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับท่านอธิบดีนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับการแข่งขันในประเภทคลิปวิดีโอนั้นมีคนส่งเข้ามาประกวดเยอะจริงๆครับเราจึงตัดสินใจมอบของที่ระลึกเพิ่มเติมให้กับผู้สมัครที่ได้รับคัดเลือกนะฮะใน 50 อันดับแรกเดี๋ยวทางทีมงานของเราจะติดต่อแล้วก็ส่งของที่ระลึกไปให้นะครับเอาละครับในช่วงนี้นะฮะผมว่าเรามาพูดคุยกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดคลิปวิดีโอกันดีกว่านะครับแม่เงินรางวัลสูงจริงๆสวัสดีครับคุณดนุชครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แหมวินาทีที่รู้ว่าเราได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจครับ
<laughs> ผมเห็นตอนนั้นคือชะโงกหน้าเข้ามาเลยอะตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ดีใจครับ ครับก็ตื่นเต้นครับไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันเพราะเห็นตัวอย่างงานประกวดของคนอื่นก็
ครับ
ดีๆทั้งนั้นเลยครับ
เล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับว่าคอนเซปต์ของวิดีโอคลิปตัวนี้ที่เราทำมาเนี่ยเราต้องการจะสื่ออะไรครับแล้วก็การถ่ายทำยากง่ายขนาดไหนครับ
คือตัวลุงสมพรนะครับเขาเป็นคนในชุมชนอยู่แล้วครับก็คือผมเห็นเขาเนี่ยทำงาน อยู่ในชุมชนของผมเนี่ยตลอดเวลา
อืม
เนี่ยผมว่าเขาก็ยังเดินแจกข้าวอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ความยากน่าจะเป็นเรื่องตอนที่ไปสัมภาษณ์ลุงเขาครับคือ เรื่องที่แกทำมาเยอะมากแล้วผมต้องมานั่งคัดกรองมานั่งเลือกประเด็นที่ต้องการนำเสนอครับ
อืม
ว่าจะเอาเรื่องไหนมาเสนอครับ
ครับเอาละฮะแต่ว่าด้วยความยากลำบากในการถ่ายทำรวมถึงเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วเราเชื่อว่าเรื่องนี้ตอนนี้ได้รางวัลชนะเลิศแล้วและน่าจะเป็นแรงบันดาลใจของอีกหลายๆคนด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณฮะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณดนุชครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่แหละฮะแม่ สุดยอดจริงๆนะครับต้องบอกว่าแสดงความยินดีด้วยมากๆนะครับ Congratulations to the winners of video clip contest นะครับ